นายกรัฐมนตรีริชีซูแนกออกมากล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่า สหราชอาณาจักรต้องการปรับเปลี่ยนนโยบายที่มีต่อจีน ไม่ว่าจะเป็นทางการค้าทางการเมืองและทางด้านสังคม เนื่องจากยุคทองของความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีได้ผ่านพ้นไปแล้ว รัฐบาลปักกิ่งกำลังใช้อำนาจระดับของโครงสร้างรัฐ แข่งขันเพื่อช่วงชิงอิทธิพลบนโลก ซึ่งจีนถือเป็นความท้าทายเชิงระบบต่อคุณค่าและผลประโยชน์ของสหราชอาณาจักร โดยความท้าทายดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันและมีทิศทางมุ่งไปสู่ความเป็นเผด็จการ แต่ก็ยังต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ยากมาก ที่ทุกฝ่ายจะปฏิเสธความสัมพันธ์ของจีน ซึ่งมีผลต่อกิจการของโลก โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และการบรรเทาความรุนแรง ของภาวะความเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ โดยสำหรับท่าทีดังกล่าวของซูแนกเกิดขึ้นหลังจากแผนการพบหารือแบบตัวต่อตัว กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน นอกรอบของการประชุมสุดยอดผู้นำของกลุ่มเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือ จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียถูกยกเลิกในนาทีสุดท้าย โดยรัฐบาลปักกิ่งให้เหตุผลเกี่ยวกับการกำหนดการที่รัดตัวของผู้นำจีน